บัดนี้วันที่ห้า เดือนหก สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านาย Songkarnwattana089 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริญญาและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปะรินิพุตโต คุเนหิธัมมมาโนทานิ ปารมีหิจะทิสติ ยาวะชีวัง อะหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโต ปูเชมิ รัตนันตยังธัมมังจะริมิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สัมมันตาจักกวาเหสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังจะนิตุราชสะ สุธาตุสักขโมกขทัง สักเคกาเมจะรูเปสิริกาหเตจะเขวิมาเน ทีเปจะรัตเถธาเมตะรุนะนะคหะเน คหะวัตถุมหิเขตเตคุมมาจัญญาตุเทวะชะระมัทยีวิสเมยักขะทนันพานาคา ตันติถาตติเคยังมุนิระ วะจะสนัง สาทโวมะ ทุทันตุธัมมะสะ ธัมมนะสักวนะกาโรอะยัมพทันตา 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 สี่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอะยังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจเวเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอะยังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจเวเชนะโหนติ เมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอะยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจเวเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปมาณคาถา พุทธังนะเมรัตตภูตาสะริสะจิตตัง ธัมมังนะเมรัตตภูตาวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตตภูตาสะริสุทธิถิ เอตังนะเมรัตตนัง รัตนังกยาวหัง สัมมาสโมสริหิตวัตถุวิเสภูตัง อัญโยยะยุขนุตาโยควสัพปติวันตัง อสุมิอะตัมหิปิตเถวะอัตถิตติเท เอกังวินาตถิตะเลเนสมาละเวนะโลเก กถาจิจริเรนจะปานุภูตังคัมภีระนังวิสุยังอัตถิทุตตตังวินูหิปฏิทาคเนหิวัตถิรูปังโลกัมหิเกจิหิกัมมะรัปปะปียะนัง เกสัญจิตุจิวิธิตังคุณากยายตา ยะเมยะ เยวะชนะทายะสุวัติสุธัมปิ สมุตปะสตังมะเนสิ สุทาปสารติทานังปุญญาธิกลานะมา สมุตตมะปะยาภูมิง ทุกขาปมุจจนุ มุชาสรนังคตนังปูชาเลนะสุมะปะมัง อภิปูชเนยัง นิพพาชะสังขกิริยายุปานิสสะถังสัมมากิเลสมาสโลกธาสิทธิยาจะ สาธุหิอัตถ กุเลเลหุปเสยวินียังปานิหิจปิสารนังขมะนียะเมวะ ตัสมาหิติตังติสารนังสารนังขตัมหะ วิรันติทิวังอเนเทสุ นะมะสมานาปูเชมะจะปิสารนังคตัง สุปสันจิตติตาสุปันนตุสิจิริยาสตาตลาจะ ปุเยนะตัสสะกะเลเตนะสุขีภะเวมุเตเจนะสตะจะสัทธาปิสุวัติโหนตุโยจาทะธัมมวิริยามพหิสมานะภูโตโลกุตตะสะภิสมาโยยะสัตโตสุพุทธังตัสโสปนิสยายยามะ อะยัมปิโหนติ วัตุติเยปริจิตโตสปาสทาระกะโล แปด นะมากะลิสิทธิคาถา โยจักขุมาโหหะมาลาปฏิโถผามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมะละสาปสาวินิโมทะยันโตปาเปสิเขมังชนะตังเวเนตังพุทธังวรันตังสารสานิมามิตะ กะสะนิยัญจะวินายจะ ตันเตชะสาเตชยสิโหนตุ สัทธาตรายาวินาสุเมตุธัมโมทะโมโยวิโยตัสสะสสุ เทตสิโลกะสะวิสุทธิมัคคัง นิตยานิโกธัมมทาระสยังทาลีสตาวโหสันติกโลสุจิโนธัมมังวรันตังสรสานามามิโหหัปปภาลังอภุสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิโหนตุสัพพตรายาปินาจะเมตุธัมมสามาเสนนาทุกขคานุโยโคโลกะสะภูปูจะกิเลสเตตาสันโตสักยังสันตินิโรชโกจะ สาวขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวะระตังศีลสานามามิ พุทธสาพุทธทังสมาสีละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิโหนตุสัพพตรายาปินาจะทุเมสุ เก้าบทสวดนะโมอัคคตะ คาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสาวขาตัสสะเสวะเนติทะนะโมมหาสักขะสาปิวิสุทธิสีลังคติโน นะโมโอมาต ยารัตสะรัตนันตยังสุทะกังนะโมโอปการัตสะตัสสะวิตตติ นะโมกาลปภาเวนะ วิคัญชันตุอุปทาวา นะโมกาลนุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมกาลสะเตเชนะวิธัมหิโหมิ เทชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวันเมสุตังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิวตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสเตนะติงปัจจมเทหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอารัตเตหิตตาหิจรากโตตุหิเทวตาเยภุเยนะสัมปติตาโหนติภควันตังทัตนายาภิกขุสังฆจาอัตโขสุตตนังตาตาวาสกีนะกานังเทวนังเอตัตถะโวสิ อะยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสเตนะตติปัจจมเทหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอารันเตหิสตาหิจรากโตตุหิเทวตาเทภุเยนะสัมปติตาโหนติภควันตังทัตนายะภิกขุสังฆจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุสังกเมยมะอุปสังกมาทวาภาควโตสันติเคปัจจกถาเตยะถามาติ อาตโขตาเทวตาเสยถาปินะมาภะละวาปุริโสภูริสิติตวา ภะลิง ปสาเลยะปสาลิตังวาพหังสมาเชยะเอวันเมวะสุทธาวะเสสุ เทวสุอัตตลหิตาภควโตปุริโตปุริหะรังสุ อะถะโขตาเทวตา ภะคะวะตัง อะภิวาเทตวา อะกะมันตัง อัตถสุ เอกะมันตัง ฐิตาโข เอกาเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิมหาสมโย ปวัตนัสมิง เทวกายาสมาคตา อะมันตะหะอิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ อะปะริจิตวาสังคติ อัตถโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อาภาสิมหาตัสสะ ภิกขโว สมาทหสุ จิตตัง อัตตโส อนุชักขสุ สารถีวะเนตานิคาเห วาอินทิริยานัง รักเขนติทิ ตาติตา อัตถโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อาภาสิเจตวา ลีหัง เจตวาปลีหัง อินทลีหัง โหหัจจมาชา เตจะรันติสุวิ มาลา จักกุมะตาสุตาตาสุสุนาคติ อัตถโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อาภาสิเยเกจิ พุทธังสรณังคตังเสนะคามิยะสันติอัปปรายภูมิง สมาหยะ มานุสังเทหังเทวกายัง ปุริปุ เรสันติ อัตถโข ภะคะวาภิกขุ อามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขเวอะถะตุโลกตาติสุเทวตาสัมปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอะเหสุงอัตตระหิมัคคานังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานัง อัตตระมหิปายาเยวะเทวตาสัมปติตาอะเหสุงเสยถาปิไมหังอัตตระหิเยปิเตภิกขเวภาวิสันติอนานัตตานะตานังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังอัตตระมา เยวะเทวตาสัมปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังอัตตระหิอาจักขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตลิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทนิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุตถะสุตกังนามสิกโรทะสาธิสามิติเอวันพันเตติโขเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสงภะคะวาอัตถโวจะ สิโลกมโนสามิ ยะถากุมมา กปิลสตา เยหิติคัมภลังอริหัตตาสมาหิตาปุถุสาหิวะสิรีนาโลหะมังกะสัมปติปุโนโอตสาทานะสาสุทธาวิปาสตาวินาวิลา ปิโยปัจจสเตนัตเววเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสถาสาวเกสารเนระเท เทวกายาภิกันตาเตนะชาภิกขโวเตจะอภิกัมมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาหะระหุญาณังอนุสานุสาสหนังเอเปเกสหทัสสุ สหสังอัฏฐสสะลิงสหเอเกสหสังอมานุธามัตตาสุเอเปเกนะตะมัตถขุงทิสาสภาพหุอหุงตัสสะสัพพังอภิยายะวคิตวานะจักขุมาตโตอมันติสถาสาวเกสรเนระเต เทวกายาภิกันตาเตนะจะภิกขโวเยโอหัง เยโอหังกิตลิสามิสิริหิอนุสัพพุโส ตหะสหัสสายขากุมมา กปิลวัตวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกขมุงภิกขุนังสามิตังวนัง จะสหัสสาเหมวตายกานานัตตวันติโนอิทธิมันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกขมุงภิกขุนังสามิตังวนัง ตัตตาสิลาสิหัตตหัสสายกานานัตตวันติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกขมุงภิกขุนังสามิตังวนังอิเจเตโสสหสหัสสายกานานัตตวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกขมุงภิกขุนังสามิตังวนัง เวสมิตตาปัจจสตายขานานัตตวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกขมุงภิกขุนังสามิตังวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุสสะวิเศษนังปิโยนังสหสหสังยักขานังปาลิปุริสตาติกุมพิโรราชคหิโกโสภกะสามิตังวนัง ปุริมะทีสังราชาทัตตรัตโถทะปสาทติคันธาภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธสิตสะพะหโว อินทนามามัทปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโทธมนาภิกมุงภิกขุนังสามิตังวนัง ทักขินันจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติกุมทาภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธสิตสะพะหโวอินทนามามัทปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโทธมนาภิกมุงภิกขุนังสามิตังวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธสิตสะพะโว อินทนามามัทปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโทธมนาภิกมุงภิกขุนังสามิตังวนัง อุตตรัจจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธสิตสะพะโวอินทนามามัทปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโทธมนาภิกมุงภิกขุนังสามิตังวนัง ปุริมะทิสังรา ทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรูหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทัตทานมานาอัตสุเอนะกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสัทธามายากุเวเนทุเวเนทุวิถุจะวิถุโตสหยันทโนกะมาเสโถจากกินนะทันตุนิทันตุจะปนาโทโอปมัญโยจะเวทสุโตจะมาตสิจิตตาเถโนจะคันทันโพนะโอราชานโนสโพ อาคูปัญจสิโขจะเว คิมปะโลสุริยวัจสาเอเตจัญเยจะราชาโนกันทันพาสห ราชูภิ โมทมานาเบกามุงภิกขุนังสามิตังวนัง อาถาคูสหพานาคาเวสลาสหจหกากัมปะละสตาลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาสหรัฏฐาจะอาคูนาคายสัตติโนเอระวันโนมหานาโคโสภกะสามิตังวนัง เจนาคะราเชสหสาสหรัตลินทิพาทิตาปคิวิสุทธิจักขุ เวหยสาเตวินะตามัตตตาทิตาสุปนาอิติเตสะ นามังอภิยันตาทานาคลานะมาสิสุปันนโตเขมะมากาสิพุทโธ สหหิวาจาหิอุปยันตา นาคาสุปนาสารณมัตถสุธัมพุทธัง ชิตาวัชิหะเถนะตุมัตถังอสุราสิตาภาตโลวาสเวสเตอิทิมันโตยสัตติโน กาลกัญชามหามิสมะอสุราธานะเวกสาเวปจิติสุจิติจะ ปหาราโทมนุจิสหสตัจจะปริปุตตานังสัพเพโลจะนามากา ไถยะหิตวาปริงเสยังพหุปตะกามะกะมุงตมาโยธานิพันทันเตภิกขุนังสามิตังวนัง อาโปจะเทวาปัตตวีตเตโชวายโยธาทักขารมุงวรุณารุณาเทวาโสโมจะยะสตาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเลเตทะเลทากายาสพเพนะนัตตวันติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกขมุงภิกขุนังสามิตังวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะสมาจะทุเวยมาจันทุสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุริขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุริขิตานักขตานิปุริกัตตวาอาคูมันทวากาหากาวสุนังวาสโหเสโถโสภกะสมิตังปุริสโท ทะเลเตทะเลทากายาสพเพนะนัตตวันติโนอิทธิมันโตยุติมันโตอนันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกขมุภิกขุนังสมิตังวนัง อาถาคูสหภูเทวาชามกะเลสิขิสิวะอาริกกาจาโรชาจะอุมาปุปาสิ กาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัตตุตาจะอเนชกาสุเรระจุจิลาอาโคอาคูวะสเวสิโนทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตตวันติโนอิทธิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกขมุภิกขุนังสามิตังวนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสุตตมาทิฏฐาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะละคะมาปะละคะอาคูเวคณสาสหทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตตวันติโนอิทธิมันโตยุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกขมุภิกขุนังสามิตังวนัง สุกากรุหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอตกตันหาปาโมคลาอาคู เทวาวิจักขณา สทามัตตาสหรัคชา มิสกาจะยสัสสิโน ทสยังอาคาปชุมโน โยทิสาภวิสติทะเลเตทะเลทากายาสเพนานัตตวันติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโทธมนาภิกขมุภิกุนังสามิตังวนัง เขมิยาดุสิตามายากันทกาจะยสัสสิโน ธัมภตการมาสิทธาโชติมานาอัสวานิมานติติโนอาคูอาหาคูปาละมิตตาทะเลเตทะเลทากายาสเพนานัตตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโทธมนาภิกขมุภิกุนังสามิตังวนัง เสเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวันติโนนามันวะเยนะอาคันชงเยจันเยสติสาสหปะพุชชามักกิลังโคทกทานะนาทัสวังทักขิโมคัตตังนาคังจันทวะอาทิตาสิตังสุภมาปะละมัตโตจะปาพุตตาอิทิมโตทหะสานังกุมาโรติโสจะโสภคะสมิตังวนังสหพมามโกลานังมหาพมามติธานติอุปาปัตตโตชุติมันโตพิสมากายโยยสัตติโสทะเลสัทธะอิสราอาคูปาจักกเวสติติโนเตสะตพังมัตตาโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวพมาละเค มหาเสนาอภิกามิปัสสะกันทัสสะมาทิยังเอถะกันทหัตถะพันธะนาเคนะพันธมตุตโวสหปาริวาเลทะมาโวบุญจิตะโกจินังอิตะสัทธมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตาละมาหัจจะสาลังกัตวานะภาละวัง ยะถาภวุตตโกเมโคยะตตายันโตสุวิชุโกตถาโสปุริจะทาวติ ทักกุโทอะตะยังวะเสตัสสะสัพพังอภิยายะวคิตวนะจักกุมาตโตอมันตีสถาสาวเกสารเนระเตมาลเสนาภิกันตาเตนะทะภิกขโว เตจะอภิกัมมะกะลงตุตวา พุทธศาสนังวีตะคะลาหิปะกามุงเนสังโลมันปิอะจะยุงสัพเพวิสะสังกามาพยาธิตาสังคติโน โททันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ